สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม เอส ซี Channel นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งของเดือนมิถุนายนนะครับผมก็ตามธรรมเนียมของเกม One Punch Man เลยนะครับผมทุกต้นเดือนนะครับจะมีตัวละครใหม่มานะครับผมซึ่งตัวละครใหม่ภายในเดือนมิถุนายนนะครับผมก็คือตัวละครอย่างโกริบาสได้ดาวบวกนะครับผมก็เป็นตัวละครที่ จะเรียกว่าไงดีจะเรียกว่าเก่งหรือว่าจะเรียกว่าโกงดีนะครับผมก็คือถ้าเอาตามจริงเลยนะคือตัวมันเก่งนะครับผมหรือว่าตัวมันโกงเลยด้วยซ้ำนะครับผมแต่มันโดนแก้ทางง่ายเกินไปนะครับผม มันดันโดนแก้ทางไวเกินไปนะครับผมซึ่งก็คือตอนเนี้ยไต้หวันนะครับผมเขาได้เอารัดเอาเมทัลไนท์มาไวกว่าภูรินะครับผมก็คือเมทัลไนท์เนี่ยจะมาก่อนภูรินะครับผมสำหรับ เซิร์ฟไต้หวันนะแต่ก็ไม่รู้ว่าเซิร์ฟซีจะทำตามไต้หวันหรือเปล่านะคือการลัดเอาเมทัลไนท์มาก่อน ไอ้ภูริพิซเนอร์นะครับผมถ้าเซิร์ฟซีมันทำแบบนั้นจริงๆก็คือโกริบาสก็จะเป็นตัวที่ไม่น่าสุ่มแล้วนะครับผมก็คือคนส่วนใหญ่ตอนนี้ก็หันที่จะไม่สุ่มโกริบาสกันนะครับผมก็คือจะไม่สุ่มโกริบาสกันนะครับผมแล้วเก็บตัวดำไปให้มิฮาไนท์แทนนะครับผมเออนั่นแหละก็คือโกริบาสเนี่ยมันโดนแก้ทางไวเกินไปนะครับผมก็คือ เพิ่งเล่นได้แค่ประมาณ สองสาม เดือนก็โดนแก้ทางแล้วนะครับผมนั่นแหละ นะครับแต่ผมก็จะมาสุ่มนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้สุ่มตัวละครมาประมาณสองเดือนกับสามเดือนละเออแล้วโกริบาสน่ะคือผมตั้งใจสุ่มมาผ่านด่านนะครับผมแล้วเอาตามจริงก็คือมันก็ยังเล่นได้อยู่นะครับผมสำหรับโกริบาสนะแต่แค่ ผลกัดกร่อนมันจะไม่ไม่มีประโยชน์เฉยๆนะครับผมถ้าช่วงที่เมทัลไนท์มานะผลกัดกร่อนมันแค่จะไม่มีประโยชน์เฉยๆนะครับผมแต่ damage มันก็ยังแรงอยู่พอสมควรเนาะแต่ส่วนมากก็คือผมอยากสุ่มนะครับผมโกริบาสอ่ะเออคือผมอยากสุ่มมาแหละโอเคไปผมไม่ได้สุ่มตัวละครมานานพอสมควรละ เออสำหรับในเซิร์ฟหลักผมนะนั่นแหละผมก็เลยแบบอยากสุ่มนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าซึ่งตอนแรกผมก็กะว่าจะจัดอาวุธสามดาวโกริบาสด้วยแต่ผมไม่เอานะครับผมเออไปเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าซึ่งตัวดำผมมีอยู่สองร้อยสี่สิบเจ็ดใบนะครับผมก่อนที่เราจะไปสุ่มกันผมขอไปสุ่มตัวม่วงก่อนตัวม่วงผมครบสิบใบนะครับผมซึ่งผมก็จะมาเอาเกลวินนะครับผมซึ่งครั้งที่แล้วผมสุ่มรอบที่แปดสิบไปไม่ได้เกลวินนะครับผมรอบนี้ต้องได้เกลวินแล้วแหละไป ผมจะไม่พูดมากนะครับผมเพราะว่าผมจะสุ่มสอง ไอ ดี นะวันนี้มี ไอ ดี รองของผมแล้วก็ ไอ ดี หลักอ้าวทองออกนะครับผมบางครั้งก็ต้องออกละกันปูแฟง ทำไมทองมันชอบออกหลุด rate ผมก็ไม่เข้าใจนะ <laughs> ปู่ซิลแฟง เอามาทำไมครับนี้ เพิ่ม rate เกลวินแต่ปู่ซิลแฟงออก ดีไหมครับ ไม่ดีเลยมาเราเอาดวงเกลือของเราไปลงกับตู้ตัวม่วงแล้วต่อมาเรามาลงกับตู้ตัวดำดีกว่านะครับผม ไปสุ่มไปก่อนเลยสิบไปข้ามไปก่อนนะครับผมรอบแรก ก็คือคนเขาจะไม่สุ่มโกริบาสกันนะครับผมเพราะว่าโกริบาสมันตก meta ไวเนาะเขาก็เลยไม่สุ่มกันมันเปลืองทรัพยากรนะครับผมแต่ผมจะสุ่มไงเออคือผมจะสุ่มไง อย่างน้อยมันก็ยังมาผ่านด่านได้เพราะว่าผลกัดกร่อนมันแรงนะครับผมรอบไปสามสิบไป อืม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 เรียบร้อยครับผมเกลือสามสิบใบสี่สิบใบไป ไม่ออกทองเลย ห้าสิบหรือห้าสิบหรือเปล่าโอเคห้าสิบใบนะครับผมลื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 ม โอ้หกสิบใบครับผมรอบที่เจ็ดสิบผมจะลองกดต่อยดูนะครับผมเผื่ออาจจะดวงดีนะ อ่ารอบที่เจ็ดสิบใบนะครับผมรอบนี้เรามาลองต่อยดูเผื่อทองมันจะออกไง เออ แบบ ไอ้ดีหลักผมไม่ได้สุ่มตัวละครนะพอสมควรแล้วนะ มันต้องแบบ ต้องได้แล้วปะเออมันต้องได้แล้วเนี่ยโอ้โหทองสอง ลูกแก้วไปลูกแก้วไปลูกแก้วไป ปึ๊บตัวละครนะครับผมแกจงดูลมหายใจ กฎของข้าอะไรเนี่ย โกริบาร่างหนึ่งมาโอเคโอเคผมว่าดีนะครับผมโกริบาร่างแรกผมไม่มีนะถ้ามันไม่ได้โกริบาร่างแรกมันก็จบนะครับผม รอบที่เจ็ดสิบใบเราได้ทองมาแล้วนะครับก็คือหินพัฒนาฮีโร่แต่ไม่ใช่ลูกแก้วต่อมาก็ขอลูกแก้วได้ไหมถ้าทองออกอีกมันจะได้ประหยัดตัวดำซะหน่อย เข้าแล้วนะคือไปสิบใบไม่ออกอะไรเลยกดข้ามรัวเลยดีกว่ามันจะเสียเวลาการทำคลิปกันเพราะผมจะสุ่มสอง ไอ ดี นะครับผมอย่างที่ผมบอกไป ไอ ดี รองผมด้วย ปั๊บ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 อือหือกี่ใบนะไม่รู้อ่ะสุ่มไปเรื่อยเลย <laughs> ตัวดำเกิน <laughs> สุ่มตัวดำเกิน โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าผมสุ่มไปแล้วกี่ใบนะครับผมประมาณร้อยสิบใบนะหินพัฒนาปีศาจก็ไม่มีดองไว้เลยมีอยู่หนึ่งหินไอ้มาเอ๋ย ร้อยยี่สิบใบ ปึ๊บอุ้ยโอ้เรียบร้อยครับลูกแก้วออกแต่หินพัฒนาฮีโร่ไม่พอ หินพัฒนาฮีโร่ไม่พอฮีโร่บ้าอะไรหินพัฒนาปีศาจ <laughs> ตอนนี้ร้อยยี่สิบใบผมได้จัดมาแล้วครับผมทองสองรอบนะก็คือหินพัฒนาฮีโร่แล้วก็ลูกแก้วมาแล้วซึ่งผมต้องการหินพัฒนาฮีโร่อีกประมาณหนึ่งอันนะครับผมเพราะที่ผมจำไม่ผิดนะขอให้มันออกก่อนก็พอใจแล้ว นี่ตอนนี้ ตอนนี้มีสองละ อ่ามีสามแล้วครับผม ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตอนไหนนะทองแต่เราก็ลุ้นให้มันออกนะครับผมรอบที่ร้อยสามสิบใบทองมันต้องออกกดข้ามไม่ติดกดข้ามไม่ติดแบบนี้กดข้ามไม่ติดแบบนี้อืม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 เกลือครับผม ไปรอบที่สี่สิบร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบ เวลามันโหลดนี่มันลุ้นตลอดเลย <laughs> รอบที่ร้อยห้าสิบผมว่าผมได้การันตีแน่นอน อือหือแกไม่สามารถล้มฉันได้หรอกอือหือโกริบาส เอามารัวเลย อืม รอบที่ร้อยห้าสิบอะนะ ร้อยหกสิบ ออกก่อนได้ไหมสักร้อยเจ็ดสิบอะร้อยเจ็ดสิบออกได้ไหมร้อยเจ็ดสิบออกได้ไหม ร้อยเจ็ดสิบออกได้ไหม โอ้โหร้อยเจ็ดสิบก็ไม่ออก ไอ้ลูกแก้วมันออกมาไวทำไมวะในเมื่อหินพัฒนาฮีโร่ออกไม่ออก <laughs> ในที่สุดผมก็ต้องการันตีอยู่ดีร้อยแปดสิบใบครับผมโอ้โหอยากแบบอยากให้มันออกก่อนจะได้ประหยัดตัวดำอ่ะเออไม่ออกเลยครับผมเออ หินพัฒนาฮีโร่ฮีโร่บ้าอะไรปีศาจนะครับผม ก็ การันตีนะแล้วลูกแก้วลูกแก้วออกไวทำไมอ่ะออกไวมันมันเหมือนไม่มีประโยชน์เลยอ่ะ เออลูกแก้วออกไวทำไมอ่ะเหมือนไม่มีประโยชน์เลยมันออกไวอ่ะ โอ้โหก็อุตส่าห์ดีใจที่ลูกแก้วออกก่อนแต่สุดท้ายก็การันตีอยู่ดีนะอ่ะอัพก่อนเลยดีกว่า ถ้าคุณมาอัพโกริบาสร่างแรกทำไมเนี่ย ไปปลดล็อกรูปภาพ ปลดล็อกรูปภาพปึ้ง โจเด ปลุกตื่นไปน้อง นี่เรียบร้อยครับผมโกริบาสได้ดาบวกนะสไลด์หนอนเข้าไปแล้วก็พุ่งพ่นพิษเพี้ยเรียบร้อย โกริบาสร่างสอง ลูกแก้วออกก็เหมือนจะดวงดีนะแต่ก็ไม่ดวงดีนะครับผม <laughs> โอเคพลังเริ่มต้นก็อยู่ที่สองล้านห้าแสนนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูในดีลองกันเลยดีกว่านะครับผมว่าผมจะดวงดีหรือว่าจะดวงเกลือนะครับผมไปเราไปดูในดีลองกันเลยดีกว่า มาตอนนี้เราก็มาอยู่กันในดีลองผมแล้วนะครับผมก็ตัวดำไอดีลองผมมันอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้าใบนะครับผมก็คือการันตีพอดีแหละแต่ผมคิดว่าไอดีนี้น่าจะไม่การันตีเหมือนเซิร์ฟหลักนะครับผมเพราะว่าอ้าว อ้าวผมเข้าใจผิดเหรออ้าวคือตอนแรกผมนึกว่าผมมีหินดองนะเนี่ยหินหินปีศาจอะเอ้ยไม่มี โอ้โหไม่มีหินปีศาจดองไว้ชิบหายละโดนร้อยแปดสิบใบแน่นอน <laughs> โอ้โหคือตอนแรกอะผมเข้ามาปุ๊บไปแล้วผมก็นึกว่าแบบเอ้ยผมก็นึกได้ว่าแบบเออไอดีลองผมมีหินดองปีศาจไว้นี่หว่าแล้วพอแบบมาดูเมื่อกี้ปุ๊บ ไม่มีนะครับโอ้โห <laughs> นึกว่าจะไม่การันตีเหมือนไอดีหลักซะละโอเคไปเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าสำหรับดีลองผมนะครับผมแต่ผมรับของแบบ ไปเลยไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าซึ่งสาเหตุที่ผมสุ่มโกริบาสในไอดีนี้เพราะว่าผมไม่มีตัวแบกฝั่งปีศาจนะดูตัวละครผมได้บาคุซันมันก็แบกไม่ได้นะครับผม <laughs> บาคุซันมันก็แบกไม่ได้นะผมก็เลยอยากหาตัวมาแบกฝั่งปีศาจแล้วก็เอามาช่วยผ่านด่านด้วยเพราะว่าเซิร์ฟใหม่เนี่ยโกริบาสเอามามันก็ดีพอสมควรนะในการผ่านด่านนะครับผม เออนะผมก็เลยแบบสุ่มมาดีกว่าเนาะอืมเพราะว่าหลังจากนี้ฮีโร่มันเข้ายาวๆเลยไงมันไม่มีตัวแบกฝั่งปีศาจเลยหลังจากนี้นะครับผมฝั่งเซิร์ฟจีนตอนนี้ก็เป็นทัสึมากิ ยู อาร์ ที่ย้อมแมวมานะครับผมสุ่มไปก่อนเลยสิบใบก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะย้อมแมวทำไมในเมื่อมันยังมีโบลอสร่างชมพูอยู่แต่มันก็ไม่เอาเข้ามานะ ไปสิบใบแรกไปก็ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอะไรสองยี่สิบใบแรก อืมเอ็นออกสองผมไม่รู้เลยละ เพราะว่าผมเห็นว่าไอดีนี้ไม่มี หินพัฒนาปีศาจนี่ผมท้อเลยไม่ไม่ไม่รู้เลยเลย คือลูกจะลูกแก้วจะอะไรก็ช่างเถอะ มึงออกมาเลยมันจะเหมือนไอดีหลักเมื่อกี้ลูกแก้วออกก่อนก็ไม่มีประโยชน์นะครับผม <laughs> คือลูกแก้วมันออกก่อนมันก็ไม่มีประโยชน์นะเอาจริงๆนะเพราะว่ามันไม่มีหินดองนะครับผม ไปรอพี่กี่ใบเนี่ย ห้าสิบใบนะครับผมห้าสิบใบได้ทองแล้วเหรอเมื่อกี้ไอ้สี่สิบใบได้ทองแล้วเหรอไวอะ หกสิบใบแล้ว เจ็ดสิบใบ แปดสิบใบ ปุ๊บหินพัฒนาปีศาจ ไอดีนี้น่าจะน่าจะการันตีแน่นอนยังไงก็การันตีอ่ะหินพัฒนาฮีฮีโร่แล้วหินพัฒนาปีศาจไม่มีดองนะครับผมทำไมกูชอบติดพูดหินพัฒนาฮีโร่อะ อืมต้องมาสุ่มไปยาวๆเลยไอดีนี้ไม่ต้องลุ้นเลยมาก ถ้ามันมีหินพัฒนาปีศาจดองไว้ผมก็จะลุ้นลุ้นอยู่นะแต่อันนี้ผมไม่ต้องลุ้นละมันจะชะตากรรมเหมือนเดียวกับไอดีหลักผมเลย การันตี ทุกคนกำลังมองดูร่างกายของฉันอยู่ดีนะโกริบ้าร่างแรกมันออกมาก่อนนะครับผมถ้ามันไม่ได้ร่างแรกนี่คือชิบหายเลยนะผมบอกเลยชิบหาย อือหือ รอบที่เท่าไหร่อ่ะ ร้อยสี่สิบเออร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบ อ่าไอดีนี้ยังไงก็เกลือการตามสเต็ปนะครับผมไอดีนี้ ร้อยสี่สิบเข้าไปแล้ว โอ้ร้อยที่เจ็ดสิบนะครับผมทองออกสามรอบโอ้โห ทองออกสามรอบที่เป็นตัวละครนะ ที่เป็นตัวละครนะครับผมทองออกสามรอบนะ แต่ รอบที่ร้อยแปดสิบใบจะได้อะไรไหมจะได้ทองอะไรไหมจะได้อะไรมาไหม ไม่ได้นะครับผมโอ้โหสุ่มโกริบาสมันเกลือจริงๆเลยสำหรับไอดีนี้ไอดีหลักก็ไม่ได้ถึงที่อ๋อเอาตามจริงคือผมไม่เกลือนะไอดีหลักอะแต่ไอดีนี้คือผมเกลือนะครับแต่ไอดีหลักผมไม่เกลือ แต่ไอดีนี้ผมเกลือ <laughs> ทีนี้ผมเกลือลูกแก้วไม่ได้อะเออแต่ไอดีหลักผมนี่ไม่เกลือนะผมบอกเลยไอดีหลักผมไม่เกลือนะครับผมก็คือที่จริงถ้าผมมีหินพัฒนาปีศาจดองไว้มันก็จะได้เลยนะครับผม ก็คือแบบสุ่มประมาณร้อยยี่สิบใบก็ได้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนั้นมันมีมันมีสามหินแล้วไงเออตอนนั้นผมได้มาสามหินแล้วไง แต่ผมไม่มีดองไงอืมผมเป็นคนไม่ชอบดองอ่ะหมายถึงหินพัฒนาฮีโร่พวกหินพัฒนาปีศาจอะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยเป็นคนที่ชอบดองนะครับผม แล้วพอไม่ดองมันก็เกิดปัญหานี้ขึ้นเวลาได้ลูกแก้วก่อนแล้วมันต้องเสียตัวดำการันตี ทีหลังผมจะดองแล้วล่ะผมบอกเลย ผมจะไม่ใช้สุรุ่ยสุร่ายละ อ่ะโกริบาสได้ได้ดาวบวกนะครับผม โอเคก็นะก็ผมก็ได้สุ่มโกริบาสมาแล้วนะครับผมทั้งสอง ไอ ดี นะครับผมก็ใครที่คิดว่าตัวมันไม่คุ้มนะครับผมเล่นได้ไม่นานก็ไม่จำเป็นต้องสุ่มก็ได้นะครับผมไปเอาเมทัลไนท์ดาร์กชายดีกว่านะแต่สาเหตุที่ผมสุ่มก็อย่างที่ผมบอกไปผมชอบมันผมอยากได้มันมาผ่านด่านอะไรพวกนี้แล้วก็ส่วน ไอ ดี รองผมก็คือเอามาผ่านด่านแล้วก็เอามาช่วยแบกฝั่งปีศาจด้วยนะครับผมแล้วก็ ไอ ดี หลักผมไอ ไอ ดี นี้ผมไม่มีคอสวินจักรกลนะครับผมก็คือตัวหน้ามันสามารถละลายคอสวินจักรกลได้นะครับโอเคก็สาเหตุที่ผมจะสุ่มก็ประมาณนี้แต่ถ้าใครที่คิดว่ามันตก meta ไวสุ่มมาแล้วใช้ไม่ได้ไม่นานไม่คุ้มก็ไม่จำเป็นต้องสุ่มนะครับผมไปสุ่มเมทัลไนท์กับดาร์กชายมันจะคุ้มกว่านะครับผมแล้วก็หรือว่ารอไปเอาทัสึมากิในเดือนแบบหลังจากนี้ไปเลยก็ได้นะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม